สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำนมเต้าหู้นะครับ ด้วยเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากระบบเกลียวคู่รอบต่ำนะครับ ยี่ห้อ Angel Juicer นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำน้ำนมเต้าหู้ทานเองเนี่ย เรามาประกอบเครื่อง Angel Juicer กันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่มีเครื่อง Angel Juicer นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประกอบง่ายมากนะครับ เกลียวสองอันนะครับ ตามด้วยห้องคั้นนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็ฝาปิดสำหรับ กันน้ำผักผลไม้กระเด็นออกมานะครับ ส่วนแก้วนะครับ รองน้ำ น้ำผักผลไม้จะไหลลงในแก้วนี้นะครับ ส่วนกาก จะไหลออกมาทางด้านหน้านะครับ นะครับ อันนี้ก็สำหรับไม้สำหรับกดผักผลไม้ เห็นไหมครับว่าการประกอบเครื่อง Angel Juicer เนี่ยง่ายมากครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ เริ่มจาก เราซื้อ ถั่วเหลืองมานะครับ แล้วก็มาแช่แล้วก็ ล้างทำความสะอาดสักสองรอบนะครับ รอบที่สามเราก็แช่น้ำไว้ สักคืนหนึ่งนะครับ พอเราแช่น้ำเสร็จเนี่ยตอนเช้าก็มาล้างอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เราก็เติมน้ำที่จะทำน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยลงไปนะครับ อันนี้ผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะทำน้ำนมถั่วเหลืองนะครับ เอ่อ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำน้ำนมถั่วเหลืองด้วยเครื่อง Angel Juicer กันเลยครับ ผมก็จะตักถั่วเหลืองเนี่ยฮะพร้อมน้ำเนี่ยฮะใส่ไปในเครื่องเลย เห็นไหมครับน้ำนมถั่วเหลืองเริ่มออกมาแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีน้ำออกในช่วงแรกๆนะครับ พอห้องคั้นเขาเต็มเนี่ยน้ำก็จะไม่ออกมาแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำนมถั่วเหลืองไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมครับ น้ำนมถั่วเหลืองออกมาดีมากนะครับสำหรับสัดส่วนเนี่ยระหว่างถั่วเหลืองกับน้ำที่เราผสมเข้าไปเนี่ยครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านชอบ น้ำนมถั่วเหลืองที่เข้มข้นหน่อยนะครับ ก็ใช้สัดส่วนประมาณสัก หนึ่งต่อสอง ก็น้ำถั่วเหลืองหนึ่งส่วนน้ำประมาณสักสองส่วน แต่ถ้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเวลาเราได้น้ำนมถั่วเหลืองแล้วเราเอาไป เอาไปต้มอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ จะได้เหมือนกับ เต้าหู้เลยนะครับ จะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ ผมจะให้กากดูกากนะครับ กากนี่แบบโอ้โหแห้งเป็นผุยผงสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง Angel Juicer เนี่ยเขามีห้องคั้นที่ยาวมากนะครับ พอห้องคั้นยาวปุ๊บเนี่ยแรงบีบเขาค่อนข้างสูงมาก เพราะฉะนั้นกากที่ได้จากเครื่อง Angel Juicer เนี่ย ก็ค่อนข้างจะ แห้งแล้วน้ำก็จะได้เยอะมากนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่ถั่วเหลืองช้อนสุดท้ายลงไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องปล่อยให้เครื่องเขาเดินไปอีกประมาณสักระยะหนึ่งนะครับ สังเกตว่าพอน้ำในห้องคั้นเนี่ยเขายุบลงไปแล้วนะครับ แล้วก็น้ำในส่วนตรงนี้เริ่มไม่ไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดเครื่องก็ถือว่ามันเสร็จแล้วนะครับ โอเค ผมปิดเครื่องแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำนมถั่วเหลืองที่ค่อนข้างจะสดๆ แล้วก็ถือว่าเข้มข้นมากๆเลยนะครับ เอ่อ อันเนี้ยท่านเอาไปต้มด้วยไฟอ่อนๆ เวลาต้มเนี่ยก็ต้องคนอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีฟองขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ